เร็วๆมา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  มามา แจ็คสัน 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 เออฉันเหนื่อยฉันตัวใหญ่แล้วนะ แจ็คสันนะ เหนื่อยมากเลย แต่โน้ ฉันไม่กิน ไม่ยอมไปลง ไม่กิน ไม่กิน โนกับหญิงเนี่ยนะ เป็นไงมาเบล โนกับหญิงเดินระวังให้ดี เรา แจ็คสันกินน้ำแล้วเช็ดปากแจ็คสันกัน อันนี้แจ็คสันแจ็คสัน แจ็คสันไม่เรียก แจ็คสันฮัลโหล โนเธอเนี่ยจะไม่โต แจ็คสันไม่เรียก นกกับหญิงนะ ไม่กระโดดนะ เล่นกัน แจ็คสันล่ะ แจ็คสันไม่นี่เร็ว แจ็คสันมาเช็ดปากกัน เดี๋ยวแจ็คสันนะแจ็คสัน แจ็คสันฮัลโหลฮัลโหล แจ็คสันนี่เร็ว แจ็คสันฮัลโหล หญิง
ชายหนุ่มวายุทิ้งงานกรุงมุ่งสู่โลกกว้างแต่ยังสับสนบังเอิญได้พบซอมบี้ตัวน้อยมาจรท้องแก่ที่อ่อนล้าเหลือเกินฉันยื่นมือไปจะซบลงเบาๆแววตาเศร้าแต่ยังมีความหวัง ไม่นานเท่าไร ได้รับของขวัญเจ็ดชีวิตน้อยๆที่ต้องการรักแท้ เธอเคยจรฉันเคยหลงทาง แต่สุดท้ายเราคือบ้านของกันและกัน รักนิรันดร์อยู่ตรงนี้เสมอบ้านยาปันโต รักที่ไม่มีวันจาก จากหนึ่งเป็นสองจากสองเป็นเก้าหัวใจที่เหงากลับมีคำว่าเราพี่มาร์คแจ็คสันมาเวลแม็กกี้นำโชคน้องหญิงและนาน้องคนดีทั้งลุงโจนี่ฝรั่งน้อยก็ลุงเราคือครอบครัวที่ไม่แยกจากกัน เธอเคยจรฉันเคยหลงทางแต่สุดท้ายเราคือบ้านของกันและกัน รักนิรันดร์ อยู่ตรงนี้เสมอ บ้านยาปันโต รักที่ไม่มีวันจากทำไมใหญ่แห่งบ้านยาปันโต คุณปู่คุณย่าผู้อยู่เบื้องหลังสายใยผูกพันอยู่ดูแลกัน
แล้วหวัดดี หวัดดี โอ้มาแม่ไม่อยู่ไม่มีใครต้อนรับเลย อ้าว เอาโดโดยามาโดโดมานี่โดโดมานี่ โดโดมานี่เก็บแหวนมานี่อย่าเดินไป โอ้ ป้าก็ปล่อยมานี่มานี่เร็วเร็วเข้าบ้านก่อน เอาเข้ากรงก่อนเข้ากรงก่อนมานี่เร็วมานี่เร็ว นี่เร็ว เอาเข้าบ้านก่อนเดี๋ยวไปนี่มันจะไปนู่นเอามานี่มานี่เร็ว มานี่มานี่นั่นแดงเธอหย่อน เดี๋ยวไปเข้าบ้านกัน
มานี่
เอาเข้าบ้านกันเอาเข้าไปในกรงกัน
เอาโกงแล้ว โกง
ทุกคนโอ๊ยตาลายทุกคนด้วย เอาไปก่อนเข้ากรงก่อนตาลาย เอาไป ทุกคนมานี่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 เจ๊แหววมานี่เอา
เดี๋ยวแววมาแล้ว
เอาเข้ามาเอาเข้ามา
เอาเข้ามา
เอาเข้ากรงก่อนเข้ากรงก่อนเข้ากรงก่อนเอาเข้ากรงอ่ะเอาเข้าก่อนเข้าก่อน
มานี่
เข้าก่อน
ไอโด
ทุกคน เดี๋ยวมาเดี๋ยวมา นี่มานี่เร็ว หนูซิงเดี๋ยววิ่งมาแล้วเหรอคิดว่าอยู่หน้าบ้านอ่ะ ไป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  มานี่มานี่เร็วมานี่เร็ว มานี่เร็วมานี่เร็ว มานี่เร็วมานี่เร็วแดง แดงแดงแดง แดงแดง มานี่มานี่ โอ้ทุกคน เจ้าข่าวว่า จะโอเคจ้ะจ้ะจ้ะ แดงแดงเธออย่านั้น จะโอเคแดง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  แดงมานี่ สอง แดง มานี่มานี่ เอามานี่เลย วันนี้กินครบทีม มีแดง เจ้าตูบ วิลลี่ โอเค ฉันเข้าบ้านแล้ว โอเค สองสาว ทุกคน ตอนนี้เราอยู่ริมทะเลสาบ หมอกขึ้น ผมชอบมายืนตรงเนี้ยเนาะ อากาศมันดีเนาะ ใช่ ซอมเธออย่าเพิ่งไปนี่ อย่าเพิ่งไป ปล่อยเชือกแล้วไปเลยนะ ซอม เดี๋ยวดิมาชมหมอกนี่ก่อน หนูซิงอารักขาคุณนาย ฉันจะชมหมอกหน่อยพวกเธอเนี่ย ตอนเช้าๆจะอากาศเย็น แต่เวลาตอนกลางวันก็ร้อนอยู่ ดูดิ หมอกขึ้นเต็มเลย หมอกขึ้นริมน้ำ ซอมลงมาทางนี้ดิ ฉันจะไปดูหมอก อากาศสดชื่น มาทางนี้ ซอมไม่เดินไปทางโน้นมาเข้ามาทางนี้ซอมจะไปดูหมอกมานี่มานี่ ซอมมานี่ซอม มานี่ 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 จะมาดูหมอกกัน ดูหมอกนี่ ทำไมน้ำมันขึ้นน่ะ ฝนไม่ได้ตกอ่ะ ฉันนึกว่าเกิดหิมะ <laughs> ไอความเย็นใช่ไหมไอความเย็นทุกคน ดูดิ โอ้ หนูซิง เดี๋ยวฉันปล่อยเดี๋ยวจะปล่อยเชือก ผักบุ้งมีผักบุ้งทุกคนเห็นไหม เช้าๆผมชอบ มานั่งสูดอากาศตรงนี้ สดชื่นดูดิดูหมอกขึ้นเต็มเลย นี่เนี่ย เป็น ที่ถ่าย MV ของคุณนาย อุ้ยมาทำอะไรกันนะ มานี่มานี่มาทางนี้ดิ ยิ่งแสงขึ้นจะสวย ต้องมีเรือสักลำเนาะ พาไปอยู่ตรงกลางถ่าย MV สวยเลยเนี่ย ต้องซื้อเรือ พลาสติกอะ แต่ก็กลัว <laughs> ลม น้ำมันไม่ลึกหรอก น้ำประมาณท่วมหัวแต่ก็ ผมเป็นคนกลัวน้ำที่มันกว้างๆ ซ้ำคืออะไรผักบุ้งอ่ะ เขาสมุนไพรเขาสะอาดเห็นไหมครับมากินกัน นะ เจ้าตู่ก็ลงมากับเขาด้วย เอาแล้วหนูซิงไปไหนนะเมื่อกี้เห็นแวบๆ ซ้อมไปไหน ไปไหนอะ ไม่นี่ก่อนไม่นี่ก่อนไปไหนอะฉันกำลังชมนี่อยู่อะ ฉันกำลังชมนี่อยู่หมอกอยู่เนี่ยมีนกกระยางด้วย จะรีบไปไหน ฉันจะถ่ายอะ จะถ่ายอะ ไปถ่ายข้างบนเหรอใช่พ่อถ่ายตรงนี้มัน ไม่ได้ถ่ายก็ถ่ายเลยเอาเชือก เขาจะไปถ่าย ทุกคนชมหมอกแค่นี้นะ หมอกสวยๆแค่นี้ คุณนายจะไปถ่ายเขาบอกเขาไม่ถ่ายตรงนี้ ตรงนี้เป็นที่ชมวิว อันนี้มันคือความเย็นนะทุกคน เห็นไหมคือความเย็น ความเย็นมันเลยไอขึ้น เหมือนหิมะ เนี่ยเหมือนหิมะเลยเกล็ดความเย็น ตรงโน้นอีก ตูบ เธอดูอะไร ฉันมาดูนี่ ซ้อมเธอมาดูนี่ นี่เธอมาดูต้นหญ้านี่ต้นหญ้านี่สวยนะ ตูบ แหม ไอ้หนูซิงไปไหนล่ะ เสียดายมันมีพวก วัวควายมาอยู่ตรงนี้ แหม เธอจะเล่นกับตูบวะ ตูบเขาเป็นวัยรุ่น <laughs> สอง แต่ไม่ใช่เด็กนะมานี่ มานี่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 เด็กผูกเชือกกันเดี๋ยวเธอจะวิ่ง เดี๋ยวเธอจะวิ่งเข้าป่าฉันรู้ เฮ้ยซ้อมเดินทางโน้นไปเดี๋ยวนี้ก่อนเดี๋ยวนี้ก่อน เดี๋ยวนี้แป๊บหนึ่ง เดี๋ยวนี้ต้นนี้เยอะเลย เดี๋ยวนี้ก่อนเดี๋ยวนี้ก่อน หนูซิ่งไปไหนนะ หนูซิ่งไปไหน โอ้ต้นหญ้านี่สวยสวยมาอยู่ออกทางนี้ด้วย อยู่ริมน้ำ ตูดไปเนี่ย ตูดจะเล่นกับคุณนาย เอาขึ้นทางไหนอะ เฮ้ยแล้วหนูซิ่งหายอะ ยีนินจา หายไปอีกแล้วตูบมาแทน อ้าวหนูซิงเธออะไรไปกิน เธออะไรมากินตรงนั้นน่ะ ฮะ นกแน่เลย เสียงอะไร ที่หนูซิงมันเอาอะไรมาคาบมากินตรงนั้นมั้ย เดี๋ยวสุนัขจิ้งจอก ไปกินข้าวไปกินข้าวที่บ้านซิง เธออย่ามากินเหมือนหมาจรเลยไปไปไป ไปไปไปเถอะ โอ้โหปาดเปรียวมาก ขึ้นหน้าผา คุณนายบอกฉันขึ้นไม่ไหวแล้ว ข้อเท้าฉันไม่ดี ข้อเท้าเธอไม่ดีหรือว่าน้ำหนักเธอเยอะ หนูพูดให้ซอฟๆนะพ่อ พ่อพูดความจริง ฉันชอบพูดความจริง โอเค ผู้ชมฉันเหนื่อยกันนะ ใครขยะมาทิ้งตรงนี้เนี่ย หนูสิง ไปกินข้าวที่บ้าน แหมอย่าปาดเปรียว วิลลี่เจอ วิลลี่กับจอนนี่ไปโน่นแล้วไหนไม่รู้ คู่หู ต้องไปคู่กัน ตูบ เท้าเธอดูดิตูบไปล้างเท้าเลยไป ตูบ พระอาทิตย์ขึ้นแล้ว พระอาทิตย์ขึ้นหมอกยิ่งสวย เดี๋ยวจะซ้ำ ก่อนเราจะกลับเราให้ FC มาชมหมอกนี่ก่อน พระอาทิตย์นี่ไง วิวที่เราถ่าย MV กันนะ พระอาทิตย์ขึ้นหมอกกำลังสลาย นี่แหละคือ วิวของท่านเอ๊ะเดี๋ยว ยังไง นี่แหละคือวิวของ บ้านยาปันโต จะกลับแล้วเหรอ กลับแล้ว กลับก็กลับ กลับก็กลับ เมื่อเช้าทะเลาะกับคอลัมน์อยู่ โหดื้อ ไม่เป็นระเบียบ โดนดุ หนูซิงเขาไปรอแล้วนะไป กลับแล้วครับ เซิงเข้ามา คุณนายอนุญาตเข้ามาข้างในเนี่ยเข้ามาข้างใน ก็ล่ามเขานอนอยู่ข้างบนเข้ามาข้างในมาเนี่ย จ้ะ สงสารเขานะ โอเค เธอมานอนข้างใน นอนเล่นก่อน นอนเล่นข้างในก่อน จ้ะ นะกินน้ำได้ สงสารหนูซิงนะคุณนายเนาะบริการเธอนะ ปล่อยเขา พอดีเขานอนหน้าบ้านมันร้อนไงก็เลยให้เขาเข้ามานอนข้างใน แต่ถ้าเปิดประตูเขาไม่เข้านะ ถ้าไม่ปิดอ่ะเขาไม่เข้า เขาก็ เกรงใจ เมื่อกี้ผมไปอุ้มเข้าคุณนายวิ่งไปหาเลย ไม่ คุณนายมีเมตตานะลูกนะเมตตา เราต้องเมตตาเขาสงสารเขา ข้างนอกมันร้อน ข้างในบ้านเราเย็นไง จ้ะ ถ้าจะสำรวจเลยหนูซิง นี่บ้านคุณนายเขา บ้านคุณนาย หนูซิงเธอนอนข้างน้ำตกอะเย็นๆไป เขาไปจ็อกกิ้งกันมา จ็อกกิ้งกันมาร้อน นี่ฉันยังไม่ปล่อยคุณชายน้อยลงมานะหนูซิง หญ้ากินได้หนูซิงกินได้นะหญ้าของคุณนาย ใช่ จ้ะ คุณนายใจดีอยู่แล้วคุณนาย หนูน่ารักมากหนูเป็นคนใจดี ใจดีมีเมตตาแล้วหนูซิงทำอะไรอยู่ นี่มาคุณนายนี่ คุณนายอนุญาตให้เข้ามามานี่มานี่มานี่ มาซิง มาลูบหัวหน่อยจ้ะ มานี่มานี่ อาบน้ำอีกไหม เอาไปอาบน้ำสระมาหนูซิง คุณนายเขาไม่ว่า หนูซิง เดี๋ยวฉันจะพาทัวร์หนูซิง แล้วผมเห็นหมาเขานอน เขาน่าสงสารนะ วิลลี่เขา ก็เหมือน หนูซิงอ่ะเรียกเข้าไม่เข้าวิลลี่ก็ไม่เข้า ก็จะอยู่แต่ตรงหน้าประตู หนูซิงเธอจะไม่เห็นคอลัมน์เนี่ย คอลัมน์เห็นเธอนี่ตื่นแน่นอน เธอนอนเนี่ยเลยเห็นไหม เย็นสบาย เย็นไหม เย็นไหม เขาอยู่กับคุณนายได้ คุณนายมีเมตตา คุณนายเป็นแม่พระ นี่โชคดีนะหนูซิงคุณนายผมเนี่ยแม่พระ ถ้าเป็นหมาตัวอื่นเขาไม่ได้นะ แดงน้องมาวินเขาก็ไม่ชอบคุณนายเขาไม่ชอบเรื่อง ไปเพิ่งออก นั่งเล่นในบ้านก่อน เอามาเนี่ย เอามานี่เลย เอามานี่ เอามานี่มานี่ มาสิมานี่สิ มาสิมานี่มาสินะ โอเคนะลูกนะ เธอก็ต้องเคารพคุณนายนะเคารพมาดาม ฉันสงสารเธอสงสารหมดสงสารหมดทุกตัว หน้าแถลงนะจริงๆใช่ไหม หน้าแหลมแหลม หน้าแหลมมันหนูเลย กด มันซิงหน้าเขาแหลมมันหนูเลย แต่ตอนเย็นนะเธอต้องไปกินข้าวข้างบนเขานะหนูซิง เธอต้องวิ่งตาม ต้องเขาวิ่งตามไปกินบนเขา อาบน้ำให้เมื่อวานก่อนพันนี้เหรอ ฮะหนูซิง <laughs> เดี๋ยวทุกคน นั่ง หนูซิงกลางวันน่ะก็ล่ำไปนอนข้างบนน่ะเธอเข้ามานอนข้างในบ้านนะ